ไปเลี้ยงสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่ป่วย เพราะนั้นเราก็ร่างกายไม่แข็งแรงแต่อเมริกาเนี่ยเขาใช้น้ำใต้ดินโดยใช้ดินกลั่นกรอง แล้วน้ำที่เขาเติมก็ไม่ใช่อย่างเรา เขาใช้จาก การละลายตัวของหิมะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บน้ำเหมือนน้ำท่วมปีห้าสี่ทุ่งนาแถวอยุธยาเนี่ยเขาก็มีเครื่องอัดลงไปนะครับ ยูนิตหนึ่งก็เป็นพันล้านดอลลาร์ เราไม่มีตังค์ทำเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เอาหลักการมานะครับ ตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็ออกแบบ พอออกแบบเสร็จเราก็ไปดำเนินการก่อสร้างตามรูปแบบที่เราวางไว้นะครับ ระบบบ่อเปิดก็ใช้เครื่องจักรขุดนะครับ ซึ่งของเราก็ทำไว้ตอนไปศึกษาเรียนรู้มาใหม่ๆก็มาทำห้าแห่งนะครับ แม้กระทั่งทรงกลมก็ทำนะครับทำเติมน้ำด้านทิศตะวันตกนะครับ อพอเติมน้ำลงสู่ใต้ดินปุ๊บท้ายสุดเราก็ต้องมีการติดตามประเมินผลว่า เราเอาเรื่องสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำเนี่ยมันได้ผลยังไงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมอย่างเช่น ก่อนเติมน้ำลงสู่ใต้ดินเนี่ยกองช่างก็ได้ไปเก็บข้อมูลระดับน้ำบ่อบาดาลไว้ ต่ำจากผิวดินเท่าไหร่พอเติมน้ำสิ้นฝนไปแล้วไปปลายฝนไปเก็บใหม่ว่าระดับน้ำมันต่ำกว่าผิวดินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตำบลวังแห่ได้ผลก็คือระดับน้ำในบ่อบาดาลเนี่ยบางพื้นที่ ต่ำกว่าผิวดินสิบห้าเมตรแต่พอทำไปแล้วเหลือต่ำกว่าผิวดินเจ็ดเมตร บ่อบาดาลบางบ่อน้ำไหลล้นขึ้นมานะครับโดยในนี้ไม่มีโดยเฉพาะของ ญาติพี่น้องผมเนี่ยเป็นสวนลำไยท่านต้องไปดูในรายการรู้ค่าพลังงาน เป็นบ่อบาดาลที่เจาะล้างไว้แล้วพอไปเติมน้ำใต้ดินด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือปุ๊บผ่านไปปีหนึ่งน้ำบ่อบาดาลของพี่น้องผมเนี่ยไหลล้นขึ้นมานะครับซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับท้ายสุดก็ พอ ศึกษาประเมินผลเสร็จปุ๊บก็มาสรุปวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินโครงการก่อสร้างถ้ามีอุปสรรคเราก็ปรับปรุงกระบวนการขั้นตอนพอเป็นโครงการที่ดีเราก็ ขยายผลสู่พี่น้องประชาชนนะครับแม้กระทั่งคณะศึกษาดูงานมาก็เราก็ขยายผลไปนะครับแต่ว่า ข้อเน้นย้ำก็คือในแต่ละพื้นที่เนี่ยสภาพใต้เปลือกโลกไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาข้อมูลของตัวเราเองให้ดีก่อนก่อนที่จะวางแผนเติมน้ำลงสู่ใต้ดินควรจะใช้รูปแบบไหนนะครับส่วนขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยผม อธิบายให้ท่านฟังไปแล้วใน YouTube นะครับเนาะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่มันตกหล่นไปจากใน ตัว YouTube นะครับผมก็เสริมให้ท่าน ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ด้วยเวลาน้อยนะครับจริงๆก็จะ อธิบายระบบ ตรงนี้ด้วยแต่ว่าด้วยเวลาเหลือครึ่งชั่วโมงไม่ทันเดี๋ยวท่านดูผ่านไม่ทันนะครับถ้าอยากศึกษาแบบละเอียดท่านก็ มาหาผมอีกรอบนะครับหรือไม่ก็กลับไปลองทำแล้วก็โทรหานะครับอย่างภาคใต้เนี่ย ที่ตากใบนราธิวาสไม่เคยรู้จักกันเลย มีปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียก็ปล่อยนะเป็น โรงงานรับซื้อปาล์มนะครับแล้วน้ำเน่าเสียเขาปล่อยทิ้งไว้ไหลไปสู่ข้างถนนส่งรูปมาให้ผมดูครั้งแรกโทรคุยก่อนผมก็ให้ใช้วิธีการทำบ่อปิดนะครับให้ขุดแล้วก็ถ่ายรูปชั้นดินให้ผมดู ทำบ่อเดียวปุ๊บ รายงานบอกไม่แห้งเหมือนไม่ได้ผลผมบอกทำอีกบ่อหนึ่งนะครับท้ายสุดแห้งทุกวันนี้ก็โทรหาผมตลอดนะครับแม้กระทั่งกองทัพภาคสามล่าสุดมาดูงานเนี่ยก็จะไปแก้ไขปัญหาน้ำใช้ในบ้านพักของทหารนะครับค่ายพระเอกาทศรสในวันที่สิบสี่เขาก็จะเชิญไปดู พื้นที่จริงนะครับแล้วก็จริงๆน้ำเน่าเสียเนี่ยตอนเราใช้ใหม่ๆมันไม่ได้เน่าเสียหรอกแต่เราไม่มีการบริหารจัดการน้ำไงเหมือนใน เรือนจำกลางเนี่ยอย่างเรือนจำกลางพิษโลกเนี่ยตอนนั้น ท่านเลขานุการจิตอาสาก็เชิญนายกไป ราชทัณฑ์เนี่ยสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือก็มาดูงานนะครับไปออกแบบให้ตอนปล่อยไปครั้งแรกไม่ใช่น้ำเน่าเสียแต่พอไหลไปสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บมันไปไหนไม่ได้มันก็ต้องเน่านะครับตอนนี้ก็สร้างปัญหานะครับถ้าเราบริหารจัดการน้ำแต่แรกเนี่ยอย่างเช่นบ้านเรือนเราเนี่ยหลังห้องน้ำถ้าเราปล่อยน้ำทิ้งไปหรือน้ำล้างถ้วยล้างจานเนี่ยทำบ่อปิดบ่อเดียวก็พอละ น้ำก็ซึมลงไปค่อยๆซึมลงไปจัดการน้ำแต่แรกเนี่ยมันจะไม่มีน้ำสะสมและเราก็ได้น้ำสะอาดที่มันโดนชั้นดินกลั่นกรองเติมลงสู่ใต้ดินให้ด้วย นะครับตรงนี้ก็จริงๆประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับมันมีวิธีการอีก เยอะมากคือผมผมก็ศึกษาใน YouTube ด้วยอย่างเช่นของ อินเดียเนี่ยเขาก็ใช้วิธีเจาะบ่อบาดาลนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้เอาน้ำเติมในบ่อบาดาลไปตรงๆเขาก็มีระบบกรองกรองปากบ่อบาดาลแล้วก็น้ำค่อยๆซึมลงไปนะครับผ่านอย่างเงี้ยอาจจะใช้วัสดุพวกเป็นทรายเป็นอะไรพวกนี้กรองให้สะอาดแม้กระทั่งบ่อทีนวันเราเราก็ ยังประยุกต์ใช้ระบบกรองของประปาผิวดินแต่ผมก็ใส่ถ่านไปด้วยถ่านช่วยดับกลิ่นอย่างเงี้ยนะครับเราเราก็ต้องดูแต่ว่าจริงๆวังน้ำแหวนที่ทำก็คือมุ่งเน้นในเรื่องน้ำเพื่อการเกษตรน้ำดื่ม อยู่ชั้นล่างซึ่งบาดาลตื้นเนี่ยจะห่างกับบาดาลลึกอีกประมาณสี่สิบเมตร อย่างน้อยนะครับสี่สิบเมตรเพราะฉะนั้นน้ำที่เราเติมไปสู่บาดาลตื้นเนี่ยสิบห้าเมตรเนี่ยกว่าจะไปถึงบาดาลลึกเนี่ยโดนชั้นหินชั้น ดินกลั่นกรองปุ๊บ ไปเป็นน้ำบาดาลลึกท้ายสุดเนี่ยก็ถูกเป็นการรีไซเคิลจาก เปลือกโลกอยู่แล้วก็กลายเป็นน้ำสะอาด ถูกไหมถ้าน้ำบ้านเราสะอาดจริงเนี่ย คงไม่มีเครื่องกรองน้ำเพราะฉะนั้นบ้านเรามีอะไรจะให้น้ำเราสะอาดเหมือนอเมริกาหรืออิตาลีก็คงเป็นไม่ได้ ของเราก็จะเทียบประมาณอินเดีย นะครับหรือพม่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าดินเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราจะทำน้ำในกองให้สะอาดเราก็ต้องแก้ที่คนแก้ที่พวกเรานี่แหละ นะครับอันนี้หลวงพ่อพูดเองเลยนะผมก็จำหลวงพ่อมานะครับถามผู้รับเหมา หมื่นล้านน่ะจะแก้ แก้ไขปัญหาน้ำที่อุดรหลวงพ่อแล้วมันผ่านราชภัฏเนี่ยตรงนี้ทำยังไงน้ำมันสกปรกในคลองแก้ที่ไหน ผู้รับเหมาหมื่นล้านตอบไม่ได้หลวงพ่อถามย้ำหลายครั้ง จะแก้ที่ไหนก็ต้องแก้ที่คนไง น้ำในคลองอยู่ดีๆมันไม่ใช่สกปรกก็คนทำให้มันสกปรกก็ท่านแก้ที่คน นะครับอันนี้บางครั้งหลวงพ่อท่าน เป็นพระก็จริงแต่ท่านพูดโดยใช้หลักวิชาการหมดเลยนะครับอันนี้ก็ผมก็ วันนี้มีเวลาน้อยนะครับผมก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านเพียงเท่านี้นะครับท้ายสุดก็มีข้อซักถามอะไรเดี๋ยวก็ซักถามกันนะครับ